ยิ่งมองยิ่งเหมือนนะใส่แว่นเหมือนกูทุกอย่าง
เป๊ะเลยเป๊ะเลย
ทีมนิยมมาก
ทีมนิยม
เหมือนเนี่ย
แต่รู้สึกว่าทีนี้แต่รู้สึกว่าทีนี้จะคูณสอง
อะไร เหมือน
เน้นน้อยนะก็คูณสอง
ไหน
เน้นน้อย ผมก็ถึงบอกว่าตกมาปีนี้ครูบาฉายรับมีแต่สองเท่า
รับโบนัสอยู่ ของน้อยกันมา แต่มันมีนี่นะวางใจยากเรื่องของหลายคน
เนี่ยคนมักจะคิดว่า ตัวครูบาเองเนี่ยรู้
รู้
เนี่ยคนมักจะเข้าใจว่าครูบานี่รู้จิตรู้ใจรู้วาระจิต เนี่ยอย่างเวลาเราไลฟ์สดนี่ เราพูดก่อนที่เขาจะถามอะไรอย่างเงี้ยเขาก็ว่าเรารู้ นะบางทีเขากำลังด่าเราเราชี้หน้าด่าตอบอย่างเงี้ยเขาก็ว่าเรารู้อะไรเงี้ย เขาว่าเรารู้ เนี่ยถ้ามันรู้ทำไมครูบาไม่รู้จักขโมยอ่ะ จบไหม ขโมยของอยู่เนี่ยทำไมเราไม่รู้จักอ่ะถ้าว่าเรารู้
ถ้ารู้ว่าวาระจิต
เราไม่รู้เราว่าเราไม่รู้ ก็ไม่ใช่พระอภินิหาร
แต่คนก็เหมือนแบบอยากจะพึ่งว่า
โอ้ยเมื่อก่อนนี่หายตัวได้นะ เมื่อก่อนนี่ หายตัวได้ ธรรมดาที่เฮาหายตัวได้เด้ตะกี้ มันมีเหตุการณ์ไง มันมีเหตุการณ์ พาไปเที่ยวถ้ำนี่แหละ พาพวกแม่ชีนี่แหละไป แม่ออกขาวนี่แหละไปเที่ยวถ้ำ ไปเดินเที่ยวถ้ำนมผา
อืม
มันมีทางออกสองทางไอ้ถ้ำแรก เนี่ยเขาเข้าทางนี้เขาก็ออกทางเดิมอะเนาะไอ้เราก็ปีนขึ้นไปทางนี้หน่อยก็ไป รออยู่ตรงนู้นเขาก็ตกใจ ว่าเรามาได้ยังไง นะ เราก็บอกว่ามาทางลัด แล้วก็ว่าอย่างนี้ก็ลัดออกมาทางนั้นจริงๆแล้วก็ชี้ด้วยนะไม่ใช่ไม่ชี้นะมาทางลัดเราก็ว่าอย่างนี้แล้วก็ชี้ใส่ทางนั้น
รัก
ไอ้ถ้ำที่สองถ้ำนั่นแม่ยก ถ้ำมงคลน่ะถ้ำที่มันเป็นถ้ำมีทางเดินจงกรมยาวๆเห็นไหม ถ้ำที่ครูบาไปอยู่ มันไม่มีทางออกไม่มีทางออกทางเดียว
อ่า
และมันต้องปีน
อืม
นะปีนลำบากแล้วมีแต่คนแก่นะ กว่าจะออกไปหมดเราก็บอกออกไปก่อนเดี๋ยวเราดูดบุหรี่เสร็จเราจะตามไปเราว่าอย่างเงี้ยก็นั่งดูดบุหรี่อยู่ในถ้ำ
เราทำมงคลทำไปทำที่สองที่เข้าไปแล้วเนาะครับอยู่ซ้ายมือ
ถ้ำยาวๆอ่ะ
ซ้ายมือ
ทิ้งชวนให้สงสัยด้วยเดี๋ยวตามไป
เดี๋ยวตามไปเราก็ว่าอย่างเงี้ย แล้วมีแต่คนแก่ก็จะออกได้เป็นครึ่งชั่วโมง
อืม
ก็จะปีนออกได้ไอ้เราก็เห็น มันเป็นรูเว้ย เป็นรูอากาศพอดีพอได้ปีนขึ้นไปได้ก็เลยกระโดดหยองปีนขึ้นไป ปีนจนศอกแตก รอยศอกแตกยังอยู่ข้างเนี้ย แล้วก็ไปนั่งดูดบุหรี่รออยู่ข้างบนเขาขึ้นมาเขาก็ตกใจ
วาร์ปมาวาร์ป
ใช่
วาร์ปมาเลย
ตกใจสงสัยจะถามก็กลัว จะถามก็กลัว แล้วก็ไป ตีโพยตีพายคาดคะเนเอา ไปปรุงแต่งเอาว่าเรานี่หายตัวได้มีฤทธิ์มีเดชไป นะโอ้เรารู้แล้วว่าครูบาอาจารย์วิเศษเพราะอะไรนะ สมัยก่อน <laughs> ครูบาอาจารย์สมัยก่อนอะวิเศษเพราะอะไรนี่แหละ
ไปเล่าต่อกัน
ใช่ นะ ว่าเรานี่หายตัวได้ นะขากลับที่นี่ มันจะเป็นทางเดินลงมาแล้วจะเป็นเดินเลียบเขามาอย่างนี้นะเป็นตัวยู ของเราแค่ลัดลงมาแค่เนี้ย
อืม
ปีนลงตรงน้ำตกนิดนิดเดียวก็ถึงถ้ำแล้ว แต่ว่ามันต้องปีนลง
อืม
ซึ่งเป็นทางที่เราลงประจำ เราเดินตามหลังเพื่อนมาไง นะพวกผู้เฒ่าเขาก็เดินไปตามทางแล้วก็ปีนลงมาตรงนั้นแล้วก็มาตีตาดรออยู่ถ้ำ
เท่เลย <laughs> ตีตา
มา กวาดตาดรออยู่ที่ถ้ำนมผา พวกนั้นก็ตกใจอีกนะอันนั้นมั่นอกมั่นใจว่าเราหายตัวได้
แน่นอน
แล้วก็บอกว่าเรามาทางลัด นะ ว่าเราถ่อมตนทีนี้
ไม่เชื่อด้วย
<laughs> เบิ่งรวดเอา ขัดคนมันในเสียเหรอ มันไม่ได้เชื่อเรานะเชื่อความคิดตัวเอง
หลาย
เราบอกยังไงก็ไม่เชื่อ
หลายเสียงไง ฝ่ายโยมก็หลายเสียงไง
ใช่เราบอกยังไงก็ไม่เชื่อเรานะ เชื่อความคิดตัวเอง ก็ว่าเราวิเศษวิโสไปอย่างนั้นอย่างนี้
มีแนวร่วมเยอะ
ยิ่งเราบอกไปดูนั่นไปดูนี่ถูกหวยอีกยิ่งหนักไปใหญ่ คนในหมู่บ้านไม่เคยขึ้นมาก็ขึ้นมา
อืม
เราบอกเราไม่ใช่พระบอกหวยเราบอกอย่าไปเล่นหวยนะ เราว่าอย่างนี้
อืม
แค่บอกไปดูต้นกล้วยอย่างเงี้ย มันมีกล้วยต้นหนึ่ง อยู่ข้างกุฏิครูบาเนาะ แล้วมันออกสองเครือ
อืม
กล้วยต้นนั้นออกสองเครือเราไม่เคยเห็น เราก็บอกแม่ชีกล้วยนี่แหละไปดู
อ่า
กับพวกแม่ชีแม่ชีกล้วยนะ แม่กล้วยแม่กล้วยไปดูซิว่ากล้วยประหลาดอะไรอย่างเงี้ยอยู่ข้างกุฏิครูบานั่นนะ ต้นเดียวมีสองเครือเขาก็ไปดูหายไปตั้งนาน แม่ชีกล้วยแม่ชีเงินแม่ชีทองพวกนี้แหละ
กำลังตีอยู่
พวกแม่ชีนี่แหละ
กำลังตีอยู่
<coughs> เอาธูปไปจุด
อุ้ย
ไอ้ธูปหวยน่ะ
ที่มีเลข
ไอ้ที่มีเลขอ่ะเราก็ว่ามันทำไมมันไปนานจังเลยวะ แค่ไปดูกล้วยเฉยๆนะ มันกลับมาได้อะไรไม่รู้ได้55หรืออะไรหรือสักอย่าง5553หรืออะไรสักอย่างนี่แหละ
เป็นเลขสามตัว
เป็นเลข3ตัวแต่ตัวหนึ่งมันไม่ชัด นะ พากันไปนั่งรอธูปหมด แล้วก็ว่าห่วยมันสิไปยากยังกันดอกกล้วยกับเก้ามีสองเครือกับสองกับเก้าสองเอามาสินะ
พูดไปอย่างนั้นเอง
พูดไปเอาก็ตีแบบ เขาเรียกว่าตีแบบตรงๆไง
ตรงๆเลย กล้วยก็เก้า สองเครือก็สอง
เราไม่ได้บอกหวย
อ่า
ก็เขาถามอย่างนั้นแล้วก็พูดไป ก็บอกอยู่อย่าไปหาซื้อนะชิบหายนะ บุญก็บุญขี้เมาเราก็ว่าอย่างนี้
อ่า
นะไม่ได้เป็นบุญหรอกเป็นบุญขี้เมา
เตือนแล้วด้วย
มันก็ออก92จริงๆ
หนักเลยคราวนี้
ไม่ขลังจะไปไหนที่นั่น ด้วย
วันหลังก็ทีนี้ก็มารอแหละฮะรอฟังเอาหวย นะ วันงวดต่อมาเราก็ถาม ครูบาน่ะหลงวัน
อืม
นะ หลงวันว่าหวยมันออกวันไหน เราเข้าใจว่ามันออกวันนี้ แต่จริงๆมันออกพรุ่งนี้แต่วันเนี้ยวันที่15ไง เราก็เลยถามว่า หวยน่ะออกวันไหน ก็บอกพรุ่งนี้เอ้าไม่ใช่วันนี้เหรอเราก็ว่าอย่างนี้ ออกพรุ่งนี้ครูบาคิดว่าวันนี้นะ พรุ่งนี้เขาก็ว่าอย่างนี้นะเราก็เลยเงียบๆไป นะวันต่อมามันออก15กลับมาโวยวายเรา โยมอยู่วัดนั่นนะ มันออก15เอาบ่ได้บอกเลข เขาแค่ถามว่าหวยออกมือใดเท่านั้น นะ ยิ่งหนักเข้าทีนี้คนที่ไม่เคยมาอยู่ในหมู่บ้านก็ขึ้นมา ว่าเราบอกหวย
ข่าวลือข่าวเริ่มมีข่าว
เราก็เลยไม่บอก ไม่ได้บอกอยู่แล้วนะก็เลยเลิกพูดความฝันก็เล่าไม่ได้นะ
อ่า
เล่าไม่ได้เลย เดินไปเคาะรถก็ไม่ได้ ย่างไปนี่ไปเคาะรถบ่ได้เลย ชิบหายเบิด ไปซื้อหวย
เรื่องทะเบียนรถ
มันบ้าปะนะนี่คน
เชื่อไปหมดเลย
เดินไปเคาะรถก็ไม่ได้จะเคาะรถนี่ต้องระมัดระวัง <laughs> เดี๋ยวโยมจะเสียเงิน <laughs> มันจะไปซื้อหวยหมด โอ้ยไม่ได้เลยนะ ไม่ได้เชื่อเราเลยเราห้ามซื้อห้ามซื้อมันก็ไม่ฟัง
จริงๆมันเป็นของใครระหว่างที่ครูบาให้กับคนซื้ออะ
โอ้ยมันเป็นของเขาทั้งนั้นแหละ ยกตัวอย่างยายแดงเนี่ย
อ๋อ
ยายแดงนี่ ถ้าอยู่ใกล้ครูบาเนี่ยจะถูกหวยบ่อยมาก เกือบทุกงวดยายแดงอะนะ
อืม
วันนั้นเราเล่าความฝันให้ฟัง เราก็พูด ว่ามันคือมีคนมาฝันมาบอกหวยเลยไงในฝันนะเราก็บอกเป็นตัวไปเลยว่าเราฝันอย่างนี้
ก็ครูบาบอกเลขเลย
แต่ยายแดงไปได้ยินเป็นอีกเลขหนึ่ง เราบอกเอ้ายายแดงก็ถือหวยน่ะครูบาบอกว่าซั่น
เอ้า
เราบอกอีหยังอะดอก นะ <coughs> ถ้าเราบอกสมมติว่าเราบอก77อย่างเงี้ยนะ
อ่า
เราบอกว่า77เราฝันว่า77อย่างเงี้ย แต่หวยมันออก20อย่างเงี้ยแกได้ยินไปอย่างนั้นมันจะไปได้ยินอย่างนั้นได้ยังไงอ่ะ
คือข้ามเลขไปเลย
ใช่อันนี้แต่ว่าจำไม่ได้ว่ามันออกตัวไหน แต่โดยประมาณนี้ คือไม่ได้ใกล้กันเลยเลข แต่แกได้ยินว่าเราบอกอย่างนั้น แล้วทั้งศาลาก็ทะเลาะกันไงครูบาบอกตัวนี้ยายแดงบอกตัวนี้
ผีมือ แดงถูกด้วย
ถูกคนเดียว มันไม่ได้เกี่ยวกับเรามันเป็นสมบัติของเขา
อืม แต่แค่มาได้ยินครูบาบอกแล้วก็ไปอย่างเงี้ย
เนี่ย วันนั้นไปปลูกมันมั้งยายแดงนะ แกไปปลูกมัน ไม่รู้จะซื้อหวยวันไหนไม่รู้จะซื้อหวยตัวไหน
อืม
เด็กน้อยไปเขี่ยดินเล่น16เขี่ยดินไปมันเหมือนเลข16แกไปซื้อออก16 <laughs> คนมันจะถูก
ทำยังไงก็ถูก
คนมันไม่ถูกซื้อยังไงก็ไม่ถูก
ซื้อยังไงก็ถูก
บทมันจะถูกคนอื่นซื้อให้ก็ถูก
ใช่มันเป็นสมบัติของเรา
เป็นสมบัติแล้ว
พวกนี้นะ
มันเป็นสมบัติเก่าของเราบ่ครับ
มันเป็นสมบัติของเรา
โอ้แสดงว่ามันไม่มีใครมาให้เราได้หรอกหมายถึงว่าเรื่องพวกนี้จริงๆแล้ว
มันเกิดจากอาการข้างในจิตเราแสดงขึ้น นี่
อืม
สำคัญตัวนี้ แม่เป้านี่นั่งภาวนาไปภาวนามาเห็นเลขแวบอยู่ข้างสายตา ออกจริงๆแม่เป้านี่
โอ้โห เสียว
ไปจดไว้ออกมาจดไว้ <laughs> ดีใจ เหมือนภาวนาก้าวหน้าว่าอย่างนั้นนั่นแหละภาวนาหลงแล้วว่า มันก้าวหน้าตรงไหนนั่นมันพากันหลงนั่นน่ะ ภาวนาเอาอันนั้นเหรอ
อืม
<coughs> มันว่าเป็นภาวนาก้าวหน้าไงเห็นนั่นเห็นนี่นะ
เห็นแม่น
ภาวนาหลงนั่นน่ะ ยิ่งห่างไกลธรรมะ เพราะเราเคยเป็นมาแล้ว
อืม
ยิ่งภาวนายังยิ่งไกลธรรมะ ไม่ได้ใกล้ธรรมะเลย ภาวนาเสริมกิเลส
เห็นมันเห็นจริงใช่ไหมครับ
เห็นจริงๆเห็นไม่จริงมันจะถูกได้ไง
เออมันก็ควรที่จะติดหมายถึงว่าติดใจ
นะ เออ
<laughs> ติดใจ
ก็ถูกจริงๆด้วยอ่ะ
เออ
ตอนนั้นครูบานี่บอก5 งวดนี่ติดไม่ต้องกลับเลย3 ตัว 2 ตัวด้วยนะ
ตรงๆเลย
ใช่ ห้ามกลับ ไม่ต้องกลับ เขียนยังไงซื้ออย่างนั้น
อืม ออก
ครับเสียเงินฟรี
ออกจริงๆถูกด้วยครับถ้ากลับเสียเงินฟรี ถ้ากลับเสียเงินฟรีไม่ต้องกลับ
จริงๆมันก็น่าจะก้าวหน้านะหมายถึงว่า
งวดนี้ต้องขอแล้วแหละ
ไม่มีไม่มี
บ่เห็นแนวมันอีกจักเทีย ไม่เห็นอะไรเลยตอนนี้
เออ
ไม่มีนิมิตอะไรทั้งนั้น
แล้วความก้าวหน้าในการภาวนามันจริงๆแล้วมันคือ
เมื่อสติตั้งมั่นนิมิตก็จะไม่ปรากฏ ถ้าสติตั้งมั่นจริงๆนะ นิมิตจะไม่ปรากฏเพราะนิมิตนั้นเป็นอาการของความคิด
อื
นะเมื่อสติตั้งอยู่ในลมได้นิมิตจะไม่ปรากฏ
ม อืม
นะไม่ปรากฏเลย ไม่มีภาพยิบยิบยับยับเข้ามาในหัวเลย
นั่นคือความก้าวหน้า
ใช่เพราะว่าสติมันเด่นอยู่ข้างในตลอดมันรู้สึกตัวมันอยู่ในองค์ของความรู้มัน ไม่ไปอยู่กับความคิดนึกไม่ไปอยู่กับอารมณ์ความรู้สึกไม่
อืม
มันจะตั้งอยู่ข้างในนี้ นิมิตไม่ปรากฏ
ทุกคนชอบคิดว่าทำอย่างนี้แล้วมันไม่พัฒนามันไม่เห็นอะไรเลยส่วนใหญ่คนก็ชอบคิดแบบนี้
มันออกไปข้างนอกไง มันส่งออกไปข้างนอกหมด มันไม่ได้เข้ามาข้างใน
แบบนั้นคือไม่ก้าวหน้าถ้าคิด
ไม่ก้าวหน้าไม่ก้าวหน้าละยิ่งไกลธรรมะ ยิ่งไกล
ให้หวยเห็นเลขยิ่งไกลธรรมะ
ใช่พระวิปลาสก็เพราะไปอย่างนั้น
จิตนี้
ใช่เพราะส่งออกไปข้างนอกหมดไปเห็นนั่นเห็นนี่ คิดว่านั่นเป็นธรรม
อ่าใช่
แต่ธรรมจริงๆท่านบอกมีแค่รูปและนาม คือรู้สึกตัวนี่ พระพุทธเจ้าบอกมีแค่รูปและนามหลวงปู่มั่นว่ายังไงรู้ไหม พระสติลมเข้าพระสติลมออก จบพระไตรปิฎก คำสั้นๆที่หลวงปู่มั่นบอก พระพุทธองค์บอกว่าชีวิตคือขันธ์ห้า
อืม
ผู้จะพ้นจากชีวิตคือ อุปทานในขันธ์นั้นพ้นออก คือไม่ยึดในขันธ์ห้าเพราะชีวิตนั้นคือขันธ์ห้า
อืม
นะ หากยังสำคัญว่าเป็นขันธ์ห้านั้นเป็นผู้มีชีวิต
ก็ยังต้องไปเจอ
ถ้าเป็นผู้มีชีวิตก็ยังต้องมีผู้ดับ
อืม
เข้าใจไหมเมื่อเห็นว่าชีวิตนั้นเป็นขันธ์ห้า นะ เมื่อรู้แจ้งว่าชีวิตนั้นเป็นธรรมชาติหนึ่ง เป็นอย่างนั้นอุปทานในขันธ์ถูกทำลายลง นะ ขันธ์ห้าก็เหลือแต่ขันธ์ห้า ไม่มีชีวิต
แต่ไม่มีอุปทาน
ไม่มีนั้น คำว่าขันธ์ห้าที่ไม่มีชีวิตคือไม่มีตัวเราเข้าไปสำคัญว่าขันธ์ห้าเป็นเรา มันเป็นการพัฒนาของจิตที่เข้าไปอย่างรู้อย่างนั้น นะ การปฏิบัติธรรมทั้งหมดเนี่ยเพียงแค่ระลึกรู้แค่รูปและนามเท่านั้นคือกายนี้ กับความรู้สึกข้างในความรู้สึกนึกคิดต่างๆ แค่นั้นเอง นี่คือการปฏิบัติธรรมทั้งหมด ไม่ได้ออกไปรู้อย่างอื่นเลยไม่ได้ไปเห็นเทวดาอินทร์พรหมยมยักษ์ไม่ได้ไปเห็นสิ่งเหล่านั้น ไม่ได้ภาวนาเอาความสงบด้วย นะ เพราะความสงบนั้นเป็นผลแห่งการภาวนา นะ ไม่ได้เอาสงบจริงๆคือต้อง อยู่ได้ทั้งสงบและไม่สงบ สงบจริงๆนะไม่ใช่สงบในฌานนะ ถ้านักภาวนามุ่งแต่ความสงบในฌานจะรังเกียจความไม่สงบ แสดงว่าใจนั้นลำเอียง ไม่ได้เป็นอุเบกขา เพราะเขาคิดว่าเข้าไปถึงความสงบตัวนั้นแล้วจะเป็นอุเบกขาแต่ไม่ใช่ พระพุทธองค์บอกว่าแม้แต่ความสงบนั้นก็ไม่เที่ยง นะเมื่อก่อนพระพุทธเจ้าปฏิบัติอย่างนี้นะ ท่านถึงพยายามเข้าฌานตลอดหลายวันหลายวันพอออกมาปุ๊บท่านก็ร้องไห้ เห็นไหม จนต้องหนีออกเห็นไหม หนีออกจากสำนักนั้น เพราะว่ามันไม่ใช่ตัวนี้ท่านบอก นะเพราะว่าอะไร ถ้าเข้าสมาธิปุ๊บมันสงบจริง นะอยู่ตลอด7 วัน นะแม้แต่นั่งอยู่ในน้ำก็นั่งได้นั่งอยู่ในหิมะก็นั่งได้ นะ สงบจริงสงบเลยเนี่ยไม่มีอะไรเลยว่างไปหมดแต่พอออกมาปุ๊บท่านกลับร้องไห้ ร้องไห้เพราะอะไรทุกข์ ใช่เพราะว่าจิตเมื่อจิตกลับมารวมกับอาการของขันธ์ห้าทั้งหมด มันไม่ได้สงบอย่างนั้นแหละทีนี้ นะมันไม่ได้ถูกชำระมันถูกกดข่มไว้ด้วยกำลังของฌานนั้น พระพุทธองค์จึงต้องหนีออกมาฝึกด้วยตัวเองไงเพราะว่าครูบาอาจารย์สอนไม่ได้แล้ว สงบจริงๆท่านยังบอกว่าเธอจงทำจิตของเธอเป็นเหมือนแม่น้ำ ใครจะเทของเน่าของเสียหรือเครื่องหอมบูชาลงในแม่น้ำนั้น แม่น้ำนั้นก็ไม่เคยปฏิเสธ นั่นหมายความว่าจะสุขหรือจะทุกข์ จะสงบหรือไม่สงบ ยอมรับความจริงนั้นตามความเป็นจริงที่ปรากฏนั้น เห็นมันเท่าที่มันเป็นโดยไม่ปรุงแต่งมันว่าโดยมีตัณหาเข้าไปยุ่งว่าต้องเป็นอย่างนั้นต้องเป็นอย่างนี้ เห็นมันเท่าที่มันเป็น แค่นี้เรียกว่าสงบนี่เรียกว่าอุเบกขา นะเรียกว่าเข้าถึงความจริงตามความเป็นจริง นะอยู่กับความจริงทุกขณะได้ไม่ว่าจะสุขหรือทุกข์ ใจจะถูกถอนจากความสุขจากทุกข์เนี่ยอยู่เหนือสุขเหนือทุกข์นะทีนี้ สุขกับทุกข์จึงเป็นเพียงแค่กิริยา เห็นไหมที่พ่อแม่ครูบาอาจารย์ท่านบอกว่ามันเหลือแต่กิริยาของขันธ์เท่านั้น เพราะใจเป็นลักษณะอย่างนี้ นี่เรียกว่าอุเบกขา ด้วยวิปัสสนาญาณ ด้วย ความรู้แจ้ง ไม่ได้เอาความสงบแบบนั่งสงบ อย่างนั้น เห็นไหม มันต่างกันนะ ชกผิดที่นะตี100 ปีก็ไม่โดน จำไว้นะ ชกไม่ถูกที่ตี100 ปีก็ไม่โดน นะมันต้องชกให้ถูกที่สู้ให้ถูกที่ นะ ผมถึงบอกว่าเวลานั่งสมาธิเนี่ยสงบก็เอาไม่สงบก็เอา อย่าไปอยากได้ความสงบเพราะความสงบนั้นเป็นผล ท่านจงสร้างเหตุเท่านั้น เมื่อสร้างเหตุไปเรื่อยความสงบจะเกิดขึ้นกับเราเรื่อยๆนะสงบก็เอาไม่สงบก็เอานี่คือวิธีปฏิบัติที่ดีที่สุด เพราะท่านตั้งสัมมาทิฏฐิตั้งแต่เบื้องต้นปรากฏขึ้นในจิตในใจ คือความเห็นที่ถูกต้องตั้งแต่แรกแล้ว ความคิดเกิดขึ้นเราจะไม่รังเกียจเลยความไม่สงบเกิดขึ้นเราจะไม่รังเกียจเลยเราจะเห็นแต่ว่า เหตุมันยังไม่ถึงผล นะเหตุมันยังไม่ถึงความสงบมันก็เป็นธรรมดา ก็อยู่กับลมไปเรื่อยๆกลับมาที่ลมนะมันคิดก็กลับมาที่ลมมันคิดก็กลับมาที่ลมโดยไม่รังเกียจความคิด นะ ทีนี้กำลังของสติตั้งขึ้นปุ๊บมันจะ ยกระดับออกมาดู กิริยาทั้งหมด มันจะออกมาดูกิริยาแห่งจิต ดูอาการแห่งจิต นะ ทั้งหมดนั้นเป็นเพียงแค่กิริยาแห่งจิต เป็นมายาของจิต ทั้งหมดเลย เมื่อท่านเห็นว่าทุกอย่างเป็นมายาของจิตและท่านเห็นจิตว่ามันเป็นอย่างนั้น คำว่าจิตก็จะไม่มีในนั้น อ้าวแล้วใครเราไปเห็นว่าจิตมีอ่ะฮะมันจะทำลายจิตได้ยังไงถ้าไม่เห็นอย่างนี้ แม้แต่จิตนั้นก็ไม่ใช่เราละ นะมันเป็นของมันอย่างนั้นถึงบอกว่าธรรมชาติหนึ่ง เคลื่อน ธรรมชาติหนึ่งไม่เคลื่อน สองสิ่งนี้ล้วนเป็นธรรมชาติหรือเรียกว่า ขันธ์นี่ก็เป็นธรรมชาติหนึ่ง จิตก็เป็นธรรมชาติหนึ่งนะถ้าจะพูดในภาษาที่มันเข้าใจหน่อย นะสองสิ่งนี้ล้วนแต่เป็นของมันอยู่อย่างนั้น ไม่ใช่สัตว์ไม่ใช่บุคคล ไม่ใช่อะไรทั้งนั้น เห็นไหม ไอ้ที่ไปรู้คือสติและปัญญา เป็นองค์สติปัญญา ไม่มีตัวไม่มีตนแม้แต่สติปัญญานั้นก็เป็นของมันอยู่อย่างนั้น นะไม่ได้สำคัญว่าสติปัญญานั้นเป็นเราเราจึงไม่ได้เข้านิพพาน จึงไม่มีใครเข้าไปถึงนิพพาน นะ ไม่มีเลย นะ นิพพานมีแต่ไม่มีผู้เข้านิพพาน นะ หากพยายามเอาตัวตนเข้านิพพานท่านไม่มีทางหรอก นะไม่มีทางเข้าถึงนิพพาน นะเพราะจะเอาตัวตนนี่เข้านิพพานไง จะเอาอัตตาเข้านิพพานไง นะ เราจะหลงสังขารปรุงแต่งนิพพานว่าเป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้ นะต้องเป็นลักษณะของเรานี่เข้าไปอยู่ในเมืองนิพพานอย่างนั้นอย่างนี้ นั่นนะเป็นแล้วทีนี้ในเมื่อสิ่งหนึ่งเกิดสิ่งหนึ่งย่อมดับมันก็สวนกับคำพูดพระพุทธเจ้าสินะ ถ้ามันเป็นอย่างนั้น พระพุทธองค์ตรัสเรื่องนิพพานนิดเดียวเท่านั้น เรื่องกับตติยพราหมณ์ นะ ท่านตรัสนิพพานเปรียบเหมือนไฟ นะ ถ้าฟืนมันดับเนี่ยฟืนมันหมดเนี่ยเชื้อเพลิงหมดเนี่ย ไฟไปอยู่ที่ไหนท่านแค่พูดแค่นั้นเอง นะ เห็นไหม เพราะสิ่งหนึ่งเกิดสิ่ง เพราะสิ่งนี้เกิดสิ่งนี้จึงมี ถ้าสิ่งนี้ดับ สิ่งนี้จึงไม่มี มันเป็นเรื่องของเกิดดับเท่านั้นเอง เนี่ย มันไม่ได้พูดโอ้โหนิพพานเป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้นะเมื่อก่อนก็เคยเข้าใจอย่างนั้น
<laughs>
<laughs> พยายาม
ตี
นะตีความของนิพพานไง โอ้พอเรามาปฏิบัติจริงๆแล้วโอ้เรานี่โง่อะไร
จริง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 
<coughs> สิ่งที่โลกมีนิพพานไม่มี สิ่งที่นิพพานมีโลกไม่มี จึงไม่มีคำใดกล่าวอ้างถึงพระนิพพานได้ ไม่มีทางเหมือนที่พระพุทธองค์ตรัสว่า ความศิวิไลแห่งธรรมะไม่สามารถ ที่จะสื่อออกมาด้วยภาษาและกิริยาใดๆขณะพระพุทธเจ้ายังไม่สามารถที่จะอธิบายได้ นี่เห็นไหม พ่อแม่ครูบาอาจารย์ ผมก็เคยได้ยินนะที่พ่อแม่ครูบาอาจารย์ท่านเทศสอนไว้ ท่านบอกว่าพอไปถึงจุดนั้นแล้วมันหมดคำพูดแล้ว ไม่มีภาษาสมมุติใดๆบัญญัติถึง แน่ ก็พอที่จะเปรียบเทียบได้ว่า ไม่มีอะไรที่จะกล่าวอ้างถึงนิพพานได้ นะจะเป็นปัจจตังเฉพาะตนเท่านั้น นะบุคคลนั้นย่อมรู้ได้เฉพาะตน นี่ <coughs> เอาพอ
รับพร <coughs> ยะถาวะริวหาปุราปาริปุเรนติสาคลังเอวะเมวะอิโตดินนังเปตานังอุปกัปปติอิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สมิชฌันตุสัพเพปุเรนตุสังกัปปาจันโท ปัณณะระโสยะถามะณิโชติระโสยะถา อภิวาทนาสีลิสสะนิจจังวุฑฒาปจายิโนจัตตารโอธัมมาวัฑฒันติอายุวัณโณ สุขังพะลัง
ครูบาฉ่ายหายตัวได้ ภาพงอคอ
ปกซะ ทำปกไปเลย <laughs> สิ่งที่โลกมีนิพพานไม่มี
ใช่ใช่มันน่าตัวนี้น่าจะเอาเป็นภาพจำกับอีกอันหนึ่งก็คือแบบ ชกไม่ถูกที่ตี100 ปีก็ไม่